ครูเลยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ให้
ชี้เป็นชี้ตายได้นะครับ
ลองทดสอบพลังได้
ได้ได้
ได้ครับเดี๋ยวเราทดสอบพลังนะครับ
นี่แหละ
นี่นะครับสายยานพญานาคต้องทดสอบนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องทดสอบนะครับว่ามีพลังไหมครับโอ้โห นี่
เดี๋ยวลองดูยิ่งชนหายใจไม่ออกอีกหรอ
นี่ครับมาอีกแล้วนะครับ
มาอีกแล้ว
นี่แล้วโดน
บทภาวนาคาถาบูชาพระเครื่องของหลวงพ่อหลวงพ่อท่านยิ้มบทหนึ่ง
เชิญเข้าตัวเลยนะครับนี่
ก็คือว่าเป็นบท เขาเรียกว่าเป็นธรรมราชาคือเป็นใหญ่กว่าคาถาทั้งหลายพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิคาถาตาโรโรโรอาอาปะปะปะโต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 นะโมพุทธายะ
นี่ครับ ขยะโอ้โห
โอ้
นี่แล้ว
ว่าอธิบายก่อนอันนี้คืออะไร
อันนี้ไม้มันเป็นไม้ครู
ไม้คูเลยนะ
ของใคร
พระท่านยิ้มวัดหนองบัว
ตอนนี้วัดหนองบัวนะครับ
เนี่ยผมไม่กล้าจับเลยนะ
ปรมาจารย์ ซึ่ง
ยุคนั้นเลยนะครับ